เนี่ยครับ ดูแลต้นไม้รดน้ำต้นไม้ไป รดน้ำต้นมะม่วงตอนนี้แปลงนี้ยังวางระบบน้ำ ไม่ได้ต้องรดก่อน ก็คงจะไม่พ้นผมอีกแหละ วางระบบน้ำเพราะว่ามันเป็นแปลงบุกเบิก แปลงบุกเบิกเจ้าของที่อยู่กรุงเทพ ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรยังไงแบบไหนวางสปริงเกอร์ยังไง เขาซื้อที่ไว้นานแล้วครับแต่เขา จัดสรรไม่ได้ จัดสรรคือคนดูแลไม่ได้เพราะว่าระบบ ต่างๆของเขายังไม่ดีพอ เราต้องช่วยเขาแนะนำครับว่าพี่มันต้องขาดอันนี้อันนั้นอันนู้นคือเราจริงใจในการแนะนำ สิ่งดีๆมันก็จะตามเราเข้ามา ในความคิดผมคิดนะเพราะว่าผมก็ทำสวนอยู่ไม่ใช่ว่ารับจ้างเขา ผมก็ทำสวนทุเรียนของผมอยู่เลี้ยงวัวนมอยู่ แต่ผมก็สละเวลามาหาจ็อบพิเศษผม ถือว่าเป็นเงิน <coughs> ค่ากับข้าวไม่น่าเกลียด เนี่ยครับลองดูใครที่มองหา งาน ตกงาน ทุกข์ใจ ไม่มีงาน งานอะไรดี ถ้าเขาเขียนไปว่า เฝ้าสวนดูแลสวนเนี่ย เราทำไปก่อนครับลองถามเขาดูว่าเดือนเท่าไหร่ยังไงเราพอทำได้เราก็ทำถ้าสองคนนี่เท่าไหร่ บวกไปมีบ้านพักไหม ให้ข้าวสารไหมให้ค่าอะไรมั่ง มีเครื่องจักรไหมเราถามก็ดูระบบในไร่นี่เป็นยังไง รอบข้างนี่อันตรายไหมรอบข้างอันตรายหมายความว่า มีผู้ก่อการร้ายหรือไม่ก็พวกค้ายาหรือพวก อะไรไหมที่เราจะอยู่ได้ไหม เนี่ยเราต้องถามเขาก่อนถ้าไม่มีเราก็ลองอยู่ไปก่อน ต้องถามทุกอย่างครับก่อนที่จะอยู่ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจ้าง 12,000 หรือ 15,000 เข้าอยู่เลย อาจจะมี อันตรายทีหลังนี่ผมเตือนไว้นะครับ แล้วการก่อนเข้าไป ดูแลสวนเนี่ย <coughs> เราดูสิ่งของก่อน ว่าสิ่งของนั้นน่ะมันมีกี่อย่าง เราถ่ายรูปแล้วก็ดูก่อนเพราะว่าถ้าเราเกิดมาเรามาอยู่ฟึบเนี่ย ของหายเนี่ยเราจะซวยเพราะเราเพิ่งมาอยู่ เราต้องตรวจเช็คของก่อนที่ว่าถ้าเราเข้ามาอยู่ปุ๊บเนี่ย มีอะไรมั่งไดน้ำเครื่องจักร อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหมถ้ามีรถแทรกเตอร์ เราก็ต้องดูก่อนว่ารถแทรกเตอร์มันใช้ได้หรือเปล่า สภาพสมบูรณ์ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเรามาอยู่โดยไม่ได้เช็คของเนี่ย ไปเจอบางคน <coughs> นายจ้าง หัวหมออาจจะหาว่าเรา ทำเครื่องจักรเขาเสียก็ได้ แล้วก็เอาความผิดกับเราก็ได้ ให้ทำงานใช้หนี้ฟรีๆเป็นปีๆเลยก็มี นี่คือ เหตุผลที่ผมบอกว่า การเฝ้าสวนนะ มันต้องดูแล ดูสถานที่ก่อนสอบถามให้ดีตรวจเช็คสิ่งของก่อน ก่อนที่เราจะเข้าตัดสินใจเข้าไปทำงาน ยิ่งถ้าเขาให้เราสูงเท่าไหร่ <coughs> เรายิ่งเช็ค สภาพแวดล้อมให้ดีเท่านั้น มันจะอันตรายไหมยังไงไหมนี่แหละครับ เหมือนผมเข้ามาอยู่ ไดน้ำหายไป2ตัว ไดน้ำอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยครับไดออโต้ ก็ได2แรง2นิ้วแล้วก็ไดสเมิร์ฟ หาย แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆหาย ผมเข้ามาอยู่ได้เดือนหนึ่งหาย แต่เขาก็ไม่ได้สงสัยผมเพราะว่า ของผมมันก็มีทุกอย่างอยู่แล้วแล้วก็เพิ่งเข้ามา เขาก็ต้องตรวจเช็ค คนที่เคยมาอยู่ก่อน